สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพจ Facebook อยู่กับผมธงชัยสาวครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาวอีสองครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาดูงานเอ่อวัดบ้านระโยงครับเป็นงาน ปิดทองฝังลูกนิมิต คืน ไม่รู้คืนที่อะไหรคืนที่ คืนที่สี่แล้ว บรรยากาศตอนนี้ก็โอ้โห <laughs> ยังไม่มีอะไรมากนะอู้มีไม่มีแต่หนังครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะพา ไปชม ระบบจอหนัง เจ้าดังครับ เอ่อ ของจำปาทองครับ ว้าเดี๋ยวพาไปดูกันเลย พาไปชมจอหนังครับ จอยักษ์ครับพี่น้อง <laughs> หน่วยคานาโด ที่ไม่เคยเห็นที่ไม่เคย อ่าจอ เจ้านี้ดังมากเลยพี่น้อง หน่วยเจ้าดังครับ ตา ไม่ก็มีแต่ขยะอยู่
มันได้เลยเธอ
โอ้เก็บของเนอนี่นาฬิเกลินไตรอยู่แม่งปีเซล ลินไตรบ่ โอ้มีแต่ขยะเลยมือนึง เดี๋ยวมาดูจอ จำปาทองครับพี่น้อง <laughs> โอ้ มันโมเยี่ยมอยู่ฮะพี่ โอ้ น่าหัวหน้าโกรเฮ้ย ตลาดโกรก อยู่มันชายมันรึง พี่รึง อยู่มีเตียด โอ้ ว้า อะไรดีกันน้องเต้นนี่วะ จำปาทองมาเลย ไม่ได้มาหาแกนานแล้ว หน่วยเจ้าดังครับเจ้านี้ <laughs> สะเทือน สะเทือนฟ้าองค์ อู้หัว ตัวหน้ามาเลย พามาดูระบบเสียงดูฮอนมาหนู เฉพาะฮอนก็กินขาดแล้วนี่ <laughs> ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วครับพี่น้อง <laughs> ในหัวหน้าอีกตัวหน้า อันนี้โจโจกลางเหรอ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ แต่คือลงหน่วยนี้เอ่องานนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่ หน้าหัวหน้า อันนี้โจมันเม็ดนี่ ฮะ ตามสนับ สิบห้านิ้วโอ้ยสิบห้าเมตร มันไม่เอาใหญ่ไปเลย มันอยู่อาทมอยู่นี่เมียนดิ ฮะ อ๋อกรุงเนาะกี่กี่กี่โยปะเนี่ย อ๋อเจ้าปะเนี่ยอนุสร เออเขี้ยวเนาะ บันเบอร์ อยู่ไม่มีวัยรุ่นมาเต้นได้มั้ง โอ้เจ้านี่อยู่มีตีนมาไงโอ้ติดปีติดติดปีไง ในกระรำวงกี่ เจ้าเป็นไงน้องลิเกลิงตราลิงตรอยะ ลิเกลิเกกล้วยหอม ลิเกก็ลิเกเนาะ ดอกครับดอก นี่ครับดอก ดอกยี่สิบเอ็ด อันนี้สูตรเสน่ห์นี่ตูนี่ ฮะ แอมพาร์ต เนี่ยครับเสียงกลางแรม <laughs> เสียงแหลมกี สะเทือนครับพี่น้องเราร้านมันสะเทือนแน่นอนอ่ะ ดีเลยไม่หันหน้าเข้าวัดด้วยเอออะไรนู่นลือดาวเลยหุ้ยนอน ดังไปถึงวัดน้องแคมเลยเนี่ย จำปาทองหน่วยคอนโดครับพี่น้อง เจ้านี้ดังครับเจ้าดัง มีงานมีการก็ติดต่อกันได้ครับนี่ ได้จอกลาง สิบห้าเมตร ประมาณนี้เลย มีใหญ่กว่านี้ก็มีแต่คือเขาไม่ได้ ต่ออีกคือกลัวลมครับ ลมแรงพี่น้องนี่ตรงนี้ก็เป็นที่ เอ่อฉายตัวฉายครับ ตัวฉายครับนี่พามาชมบรรยากาศครับวันนี้ตอนยามเช้าประมาณแปดโมงนาฬิกา อยู่ในบริเวณงานวัด ระโยงครับวันนี้ แม่ค้าก็พากลับบ้านมาแล้วนอน บรรยากาศงานวัดครับ ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็มีแต่จอหนังอย่างเดียว ครับวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศไปก่อน ส่วนทางนู้นก็เปิดเพลงอยู่วะ นี่ลิเกเล่นฝั่งนี้ ไปหมดแล้ว อีกมีกี่วันก็จบแล้วนี่อีกสองวัน ครับ ภายในงานครับพี่น้อง จำปาทองครับพี่น้องวันนี้ คืนนี้ก็ใช้คืนหนึ่ง มวยก็ไม่มีแล้ว มวยฝั่งไหนนะมวย บรรยากาศก็มีประมาณนี้แหละ บางคนก็นอนนี่บางคนก็กลับบ้าน <laughs> มีอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง มีงานมีการก็ติดต่อได้เด้อ จำปาทองบ้านสุขสำราญเสาะกระบาลกระบายนี่เอง ไม่ไกลไม่ไกลครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ บรรยากาศพี่น้อง <laughs> ภายบริเวณงาน บางคนก็เริ่มเก็บเทือกันแล้วนะ มันเริ่มใกล้จะหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวสำหรับพี่มี่ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปสำหรับพี่มี่ก็บ๊ายบายเด้อ